สวัสดีครับ วันนี้นะครับได้นำเสนอสวนผลไม้ผสมนะครับ อยู่ที่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับ แปลงนี้เนื้อที่ ห้า ไร่เศษ เสนอขายอยู่ที่ ห้า ล้านบาทครับ ในแปลงก็จะมีผลไม้นานาชนิด มีทุเรียนหมอนทอง เก้าสิบ ต้น ที่เหลือก็จะเป็นมังคุด ลองกอง หน้าแปลงจะเป็นติดถนนลาดยาง บนในแปลงมีสระน้ำนะครับ วางระบบให้น้ำไว้เรียบร้อยเป็นระบบสปริงเกอร์ สวนให้ผลแล้วทั้งแปลงนะครับ ในแปลงก็จัดระเบียบมีรั้วรอบขอบชิด มีประตูรั้วทางเข้าเป็นสัดส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในสวนนะครับ ก็จะเป็นทุเรียน เป็นลองกอง กำลังออกดอกเลยครับ ทุเรียน เข้าจากถนนสุขุมวิทสี่เลนมาประมาณ หก กิโลนะครับ ถึงแปลงเลยครับ ถนนลาดยางตลอดสายครับ การเดินทางสะดวกสบาย มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ แต่บ้านก็ต้องรีโนเวทนิดหน่อย ถนนหน้าแปลงเป็นถนนลาดยางเลย มีเพื่อนบ้านนะครับ มีเพื่อนบ้านตลอดแนวในรัศมี สองร้อย เมตร ก็มีเพื่อนบ้านประมาณ ห้า หลังครับ แปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ ซื้อแล้วก็ได้ผลผลิตเลยครับ ปีนี้กำลังออกดอก สวยครับ ส่วนนี้พื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมรูปทรงแปลงสวยครับ ซื้อแล้วก็ได้ผลผลิตเลยปีนี้ แถบนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้ทั้งโซนเลยนะครับ บรรยากาศดีครับ ซื้อไว้พักผ่อน ซื้อไว้ยามเกษียณ สนใจก็ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก หนูครับ ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ สนใจโทรคุยรายละเอียดได้ครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ